วันนี้เราอยู่กับน้องมุกนะครับอ่านี่เป็นหลังรับบริการเสริมขมับเสร็จทันทีนะครับ อ่าอันนี้ก็ยังมีอาการบวมๆอยู่นะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวให้ชี้ให้ดูจุดตำแหน่งที่คุณหมอนะครับ เติม ขมับด้วยซิลิโคนนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วคุณหมอก็ใช้เป็นเทคนิคการปิดแผลด้วยการ เย็บแม็กนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คุณหมอจะนัดมา ถอดแม็กอีกทีตอนยี่สิบเอ็ดวันไปแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวถามความรู้สึกน้องมุกนิดนึง อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหลังจากทำเสร็จทันทีรู้สึกไงบ้าง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอ่าแล้วจริงๆตอนแรกกลัวไหมกังวลไหมว่าการผ่าตัดมันจะเป็นยังไง
กลัว
กลัว แล้วตอนทำน่ากลัวอย่างที่คิดไหม ไม่น่ากลัวนะครับแล้วคุณหมอระหว่างทำคุณหมออธิบายทุกขั้นตอนไหม
ไม่
แล้วช่วยลดอาการกลัวได้ไหม
ได้
ได้เนาะ <laughs> อ่าน้องมุกพูดไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้เราก็จะถามความรู้สึกให้เห็นชัด ให้เห็นคนที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมขมับนะครับก็จะได้ลดความกังวลมากขึ้นนะครับนี่ก่อนทำนี่รู้สึกว่าค่อนข้างกลัวเลยเนาะถึงแม้ว่าจะผ่านหัตถการมาหลายๆหัตถการแล้วก็ตามแต่ก็ เอ่ออยากจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้มันจบเนาะทำครั้งเดียวก็คือของเราจะเป็นการให้ เติมเต็มนะครับส่วนขมับโดยการใช้ซิลิโคนนะครับของทางบริษัทคิโอซานนะครับซึ่งทางคุณหมอเองเนี่ยก็เลือกซิลิโคนที่ได้รับลิขสิทธิ์จากเกาหลีโดยตรงนะครับมา ให้บริการกับคนไข้ช่วงนี้ก็จะเป็นการเปิดรับเคสรีวิวนะครับสำหรับเสริมขมับนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับอาการบวมก็ยังคงอยู่เราก็จะแนะนำให้ทางคนไข้เองเนี่ย ประคบเย็นนะครับช่วงสองวันแรกนะครับซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวคนไข้ก็จะรัด รัดผ้าบริเวณขมับนะครับเพื่อให้ซิลิโคนมันไม่บวมเยอะนะครับแล้วเราก็จะประคบ แนะนำให้คนไข้ประคบความเย็นโดยใช้เจลนะครับของทางคลินิกก็จะมีแถมให้ด้วยนะครับอันนี้คือไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มนะครับแล้วก็ก่อนรับบริการเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการดริปยาฆ่าเชื้อให้ด้วยนะครับเพื่อลดอาการบวมนะครับอ่า มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆบ้างครับนี่ทำเสร็จแล้วไม่มีเลย อ่าเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแต่จริงๆก็บอกได้เลยนะครับตอนนี้คือสำหรับคนไข้ที่กำลังมองหาที่เสริมขมับนะครับก็ อ่าเนี่ยครับก็เต็มเลยทันทีนะครับแล้วก็ถาวรด้วยเนาะโอเคก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ทางคลินิกรับเคสรีวิวเสริมขมับอยู่นะครับเดือนหน้าจะมีการปรับราคาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาก็รีบจองสิทธิ์ไว้นะครับเก็บสิทธิ์ได้สามเดือนนะมีเวลาก็มาทำได้เลยนะครับจะไม่บวมเยอะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติวันถัดไปเลยแต่ก็จะมีผ้ารัดรัดหน้าผากไว้เอ้ยรัดขมับไว้นะครับประมาณ อย่างน้อยๆก็อยากให้รัดไว้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันนะก็อย่าเพิ่งไปแกะออกนะครับแต่ก็เจ็ดวันแรกห้ามแกะเลยนะครับแกะมาทำความแผลก็พอแล้วก็รัดกลับไปเหมือนเดิมนะครับโอเคงั้นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณน้องมุกมากจ้า